Ayo what's up แกงแกงตอนนี้คุณอยู่ในช่องม้าหนูงูใหญ่ ในรายการนักดาบพเนจร ยาฮู วันนี้นะฮะผมอยู่ที่จันทบุรี ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมชานบุรีบูติครีสอร์ทนะครับ มาท่องเที่ยวกันนี่ ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะเก็บ insert มาให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะ จะเป็นยังไงครับ2วัน1คืน ไปชมกันเลย let's go Have a nice day นะทุกคน enjoy นะจ๊ะ จิบิจิบิ มารีวิวห้องพักจ้า เราไปอยู่ห้องพักกันแล้ว นี่ผมเองแกงแกง คืนนี้นอนกับพี่ชาย นี่ชอบโต๊ะนี้มากทุกคนโคตรแจ๋วอ่ะ นั่งดูระเบียง โอ้ สระน้ำ ฝนตกครับข้างนอกตอนนี้ฝนตกอยู่ โอ้ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า นี่ ห้องน้ำสวยเวอร์ ห้องใหญ่มากทุกคน แกงๆเลย ขอ relax enjoy ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ข้างล่าง โยแก๊ง สวัสดีครับทุกคน ผมชอบมุมนี้มากเลยอ่ะ ดูดิ ชิลมาก คือแบบนั่งอ่านหนังสือนั่งแต่งเพลงแล้วก็มองบรรยากาศ โคตรได้แต่ว่าฝนตก มาเที่ยวหรือมาเป็นผู้ประสบภัยกันนะ แชร์จ้า ตอนนี้เราอยู่ในห้องของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ดูเมนูอาหาร
ใช่แล้วกำลังดูเมนูอาหารกันอยู่
กำลังหิว อาหารเย็นก็ต้องมา
นี่
ไม่ได้เอาแว่นมา
ชวิง
มองไม่เห็น
มาพักผ่อนครับกับครอบครัว
ใส่ได้ไหน
มีร่างกายแข็งแรงก็ต้องรีบมา พักผ่อน
มาดูเมนูอาหารกันเถอะ
เฮ้ย
เอามากินของขึ้นชื่อจันกันเถอะ
ขึ้นชื่อจันไง
เราเอาเส้นจันทร์ผัดปู เส้นจันทร์ผัดปูนิ่ม
ไปสั่งไว้เลยแล้วก็6 โมงไปกิน
เนี่ยเส้นจันทร์ผัดปูนิ่ม
จะได้อะไรกิน รอลุ้นกันนะ
จะได้ อาหารที่อร่อยมากๆคือตั้งใจจะมากินเส้นจันทร์ผัดปู
อาหารขึ้นชื่อ
อาหารขึ้นชื่อ
ของ
จังหวัดจันทบุรี
ห้องพักกว้างมากเลย
มองไม่เห็นนะดูไหม
ท็อปอยากกินอะไร
เช็คอินเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน นี่คือข้างหน้า รู้สึกยังไงบ้างครับคุณแม่
ตื่นเต้นค่ะ
โรงแรมนี้สวยไหม
สวย
สวยมาก
ตื่นเต้นเธอทำไมรู้อ่ะจะไปตลาดพลอย
แน่
<laughs> ตื่นเต้นมาก
แต่ว่าตลาดพลอยจะไปอยู่ในอีก EP หนึ่งนะครับทุกคน EP นี้จะเป็นโรงแรมล้วนๆ เมื่อกี้ขึ้นไป survey ห้องมาแล้ว สวยมากทุกคนเพดานกว้างมาก วิวดีห้องใหญ่โต สวยงาม
ๆห้องน่าอยู่ห้องน่าอยู่
ตก ใช่ตกคืนละ 2,600 นะตอนหนึ่งห้อง อันนี้ผมมาวันที่ 1 2 3 มิถุนายนนะ เป็นวันหยุดยาว ราคาปกติ rate เท่าไหร่ อันนี้ไม่ทราบได้
นอนห้องหนึ่งนอนได้สองท่าน
ใช่ เตียงคือเกินใหญ่เกิน6 ฟุตอ่ะทุกคน แบบ
เตียง
7-8 ฟุตได้อ่ะ
ใช่เตียงใหญ่มากแล้วก็ที่นอน นุ่มแต่ว่าไม่ยวบนอนสบายมากไม่ปวดหลังแน่นอน
ไง คนเฒ่าคนแก่บอกไม่ปวดหลังนะ วัยรุ่นอย่างผมไม่ต้องห่วง นอนกันผิว อันนี้จะไปตลาดพลอยนะครับ ตอนนี้ next EP ตลาดพลอยนะ อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ ตอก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 แอะแอะทุกคน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการนักดาบพเนจรในช่องม้าหนูงูใหญ่นะครับ EP นี้จะพาทุกคนไปตลาดพลอยเมืองจันทบุรี นี่คุณพ่อ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
คุณแม่ แล้วก็คุณพี่ชาย
ครับ
เราจะเดินทางไปดูพลอยกันเถอะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ข้างนอกคือฝนตก แต่ว่าก็ตกไม่เยอะเท่าไหร่ตกปล่อยๆ Let's go
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไป
ตรงยาว
ตรงใช่ไหม
ตรงยาวยาว ทุกคนผมผ่านโรงหนังเก่าด้วยแมว โยทุกคนอัปเดตครับตอนนี้ เรากลับมาอยู่ที่จุดเดิมอีกแล้วเพราะว่าตลาดพลอยไม่มีที่จอดแล้วฝนก็ตก ไหนลองเล่าซิว่าตลาดพลอยเป็นยังไง
คนเยอะมากมีแต่ต่างชาติ
มีแต่หน้าตาเหมือนคนอินเดียมาดูพลอย <laughs> เต็ม
เต็มเลยมีแต่คนอินเดียมาดูพลอย
น่าจะมีเงินเยอะ
คือแทบไม่เจอคนไทยเลยคือเจอแต่แขก
มีแต่แขก
แขกโอลี่เลยแล้วรอบข้างก็เป็นอาหารอินเดียสตรีทฟู้ด แต่ว่าไม่มีที่จอด
แล้วฝนก็ตกด้วย
ใช่
ฝนตกไม่มีที่จอดรถ
แต่ว่าสองข้างทางของตลาดพลอยก็คือพลอยจริงๆนั่งส่องพลอยดูพลอยอะไรกันแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายไปให้ดูเพราะว่า ลงไปไม่ได้จอดรถไม่ได้ต้องรีบขับไป จังหวะชุลมุนสุดๆไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ Ayo what's up แก๊งๆ ตอนนี้ผมกลับมาที่โรงแรมแล้วนะครับ อยู่ที่พิกเลสเตอรองร้านอาหารของเครือโรงแรม เราจะกินอะไรกันฮะ
แกงหมูชมวง
คุณพ่อสั่งอะไรครับ หมูชมวง เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันครับทุกคน จิกกี้จิกกี้จิกกี้มาแล้วครับมาแล้ว ด้านนี้คือผัดหมูชมวง นี่คือน้ำพริก
ไข่ปู
น้ำพริกไข่ปูแน่ผมรีโหลดแป๊บหนึ่งส่วนอันนี้คือ แกงชมวง ไม่ใช่
กะวานต้มปลา
ต้มกะวานปลา อันนี้คือ อะไรจ๊ะ
ผัดจันเส้นปู
ผัดเส้นจันปู มั่วพูดสลับไปหมด
เอาไว้ให้แก้ไง
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เอารับประทานค่ะ
อีทข้าวนำเด้อ ต้ม
ต้มกะวาน
ทุกคนต้มกะวาน ต้มกะวานใส่ปลา ชื่นใจสุดๆอ่ะ สมุนไพร เต็มรูรับรสเลย
อยากให้กล้องมีกลิ่นเลย
แซ่บจวด จริงอยากให้กล้องมีกลิ่นเลย หมูชะมวงนี่ก็นัวจัด
เครื่องเทศ
น้ำพริกไข่ปูนี่ก็สุด
สุดจริง มีนี่ยังไม่ได้ชิมให้ทุกคนรอดูตอนหมดแล้วกันนะ Enjoy eating ทุกคน ยังไง ทุกคนครับ ชม
<laughs> ไม่เหลืออะไรเลย เออ กับข้าวตอนแรกก็เต็มจานตอนนี้ ไม่เหลืออะไรแล้ว อาหารอร่อยจริงครับ
เกลี้ยงเกาเลยฮะทุกคน ไม่ต้องบอกถึงสรรพนามความอร่อย แต่ผมจะมารีวิวว่าอันนี้ หมูผัดชะมวง
แกงลูก
แกง
แกงผัดชะมวง
หมูแกง
feel คล้ายๆหมูพะโล้หวานๆมีใบชะมวง
เออ
ส่วนอันนี้ต้มอะไรนะ ต้มกระวาน
ก็ว่า
หอมสมุนไพรสุดๆ ส่วนนี้ก็น้ำพริกไข่ปู
เกลี้ยงไม่ ต้องถ่ายด้วยว่าไม่เลือก
ก็แซ่บๆ จ้าเอทุกท่าน อยู่บนห้องพักเป็นที่เรียบร้อย รอย่อยสักแป๊บแล้วเราจะไป drink enjoy กันที่ห้องแม่กัน นะจ๊ะ สังสรรค์จ้า
กินน้ำคน
หมด1 ขวดพอดี Family Time แบ enjoy จ้า Ayo what's up แกงแกง Good morning ครับ เช้าวันใหม่แล้ว มาปลุกมาเคาะห้องแม่
รู้จังเข้ามาหรือยัง
ตื่นยังจ๊ะ
ตื่นแล้วจ้า
ตื่นแล้วทุกคน
เข้ามาที่จะปิดตู้
อาบน้ำกันหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอ้ดูสภาพผมเลย
กินข้าวก่อน
กินข้าวกินปลากันจ้า Let's go ตอนนี้นะครับพวกเราชาวม้าหนูงูใหญ่กำลังจะเดินไปกินข้าวเช้ากันนะครับผม อันนี้คือกล้องมือถือนะทุกคน แฮ่แฮ่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อุ้ย ใครเนี่ย
มาซะใกล้ตกใจ
Have nice day ครับทุกคน Enjoy ข้าวเช้ากันนะ สวัสดีจ้า นี่คือของผม ของพี่ชาย อุ้ย ของพ่อกับแม่หมดไวมาก
แม่หิว
Enjoy eating จ้า Enjoy your breakfast Have a nice day ครับทุกคน จ้าเอ๋มาเพิ่มเติมอีกแล้วจ้า อันนี้ผมรู้แล้วคือปลาอะไร ปลาคั่วพริกเกลือ อันนี้ก็ผัดผักใส่หมูข้าวผัดเมกา แล้วก็น้ำซุป ใส่หมูสามชั้น ต้มฟักนั่นเอง Let's go. Ayo what's up แกงแกง Good morning จ้า เช้าวันใหม่ สดใสกว่าเดิม ตอนนี้อาบน้ำอาบท่าเป็นที่เรียบร้อยกำลังจะเช็คเอาท์ออกนี่ต้องเดินถอยหลังเพราะว่ากล้องเบลอร์ ชัดยัง <laughs> ตอนนี้อาบน้ำอาบท่าเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน กินข้าวเช้าแล้ว เอาโทรศัพท์ไปถ่ายมา อันนี้กำลังเช็คเอาท์ออก แล้วก็หาที่ท่องเที่ยวต่อไป แต่ว่าบรรยากาศคือฝนตกครับทุกคนมาหน้าฝนเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นผู้ประสบภัยก็ไม่รู้ <laughs> ไปเราไปเช็คเอาท์กันเถอะ Let's go. สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันนะครับ เช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อย ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งด้วยใช่แล้วใช่แล้ว
เก่ง
เก่งเก่งอำลาไปด้วยภาพครอบครัว bye bye
bye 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 เดินทางปลอดภัยครับ
See you next time. Have a nice day จ้า
จุ่ม